โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ไออ้วนซีนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับทุกคนใน WarZ เซิร์ฟไออ้วนซีเซิร์ฟประจำเซิร์ฟเก่าของเราเองนะครับ ซึ่งวันนี้ทุกคนบอกเลยว่ามาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ๆมากมายที่แบบว่าน่าสนใจมากๆทุกคนก็ไม่มากมายหรอกสองกิจกรรม <laughs> พูดซะเยอะนะครับ ก็กิจกรรมแรกนะครับทุกคนให้ไปดูนะครับทุกคนก็คือนี่ครับ กิจกรรมประมูลตัวละครทุกคนนี่เห็นไหมครับ ตัวละครที่ผมใช้อยู่นะฮะซองจินอูใช่ไหมตัวละคร Solo Leveling สุดโหดในราคา ห้าพัน บาทนะครับทุกคนก็คือเปิดประมูลนะครับตัวละคร ห้าพัน บาท ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อย บาท แล้วก็ bid ละร้อยนะครับไม่ใช่ว่า bid ตังบล็อกหนีไม่ใช่นะครับหมายถึงว่า bid ละร้อยเพิ่มทีละร้อยทุกคนนะฮะบอกเลยว่าราคาขายจริงประมูลจริงผมคิดว่าอาจจะไม่ถึง ห้าพัน ทุกคนบอกเลยว่าใครอยากได้อยากเฟี้ยวก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับคือวันเสาร์เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับมาประมูลได้นะครับทุกคนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา สองทุ่มไม่ใช่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับว่าเริ่ม สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับประมาณนี้นะครับตัวละครประมูล ห้าพัน นะฮะในราคาที่แบบว่าไม่ถึง ห้าพัน นะครับคิดว่าไม่ถึงหรอกเออหรืออาจจะ <laughs> เพราะถ้ามันเกิน ห้าพัน ใครจะมาประมูลใช่ไหมเออกูเติมเองก็ได้ใช่ไหมล่ะเออทุกคนประมาณนี้ส่วนนี้นะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมสายฟรีนะครับแชร์กลุ่มหกกลุ่มรับของทั้งหมดในภาพนี้ฟรีนะครับทุกคนนี่เห็นไหมฮะก็รู้สึกว่ามีตัวละครโซโล่ บี เค ก็คือได้เป็นซองจินอูเวอร์ชันธรรมดาปะส่วนอันเนี้ยมันเป็นซองจินอูเวอร์ชันโหดไงทุกคนนะฮะกิจกรรมนี้ก็เป็นของวันพรุ่งนี้นะวันศุกร์เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสก็นั่นแหละเอาง่ายๆว่ากิจกรรมแชร์กลุ่มวันศุกร์นะครับเริ่มวันศุกร์ส่วนกิจกรรมประมูลเริ่มวันเสาร์สองทุ่มประมาณนี้ทุกคนไม่รอช้าเห็นไหมครับว่าผมจัดซื้อถือ <laughs> ซื้อเฉยเลยถือปืนมาใช่ครับ วันนี้ผมจะไปเล่น roleplay ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเล่นแสนมานั่งคลิปไปเก็บกดไม่เล่น roleplay แสนนะแล้วอยากเล่นทุกคนเดี๋ยวผมทำการลงไปหาเซิร์ฟบวกเลยละกันนะครับพอเราชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นเซิร์ฟนี้ฝากไม่ได้ตังค์นะฮะตกปงตกปลาได้เงินสดจริงๆนะครับเสียไปเป็นหมื่นแล้วแอดมินเซิร์ฟนี้หมื่นสองหมื่นจะสามหมื่นแล้วนะครับทุกคนก็มาหาตังค์มาดูแดกตังค์แอดมินได้นะครับทุกคนลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยมาไม่รอช้าขออนุญาตไปแม่งทุกโซนตอนนี้คือโซนน้ำเยอะสุดเลยขอไปนวลเนียเซิร์ฟโซนน้ำนะครับซึ่งปกติผมจะล่อซื้อแบบล่อแล้วล่ออีกไม่ตบสักทีสู้ไม่ไหวบ้างโดนลุมเยอะแยะวันนี้ก็จะมาให้ลุมยำตีนเหมือนเดิมแหละทุกคนเพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงอะถ้าไม่อยากโดนลุมก็ต้องไปหนึ่งหนึ่งซึ่งหนึ่งผมก็จะโชว์โหดหรือว่าจะโหดเกินไปคนดูจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หยอกก็เลยแบบว่าจะมาแบบนูเนียโมโนเนียมาแตกในเซิร์ฟธรรมดาดีกว่าไปแตกหนึ่งหนึ่งนะฮะวันนี้ขอแบบเอออยากเล่นแสนมานานแล้วจริงๆเก็บกดนะฮะ โอ้เสียงไมค์ดังมากขอเบาเสียงไมค์นิดนึง
ได้ได้ได้
ก่อนจะไปวันนี้คือผมไม่มีอะไรมากทุกคนผมจะออกไปเอาว่าห้าไว้ทุกคนเอาทรายยิงรอบแป๊บนึงแล้วก็เล่นสองแสนนะแตกก็คือแตกนะเพราะว่าวันนี้คือกะแบบกะมาให้โดนลุมโดนนัวทุกคนไม่รู้ว่าจะกี่คิวเฮ้ย ตึกใหม่ให้กูได้รับบ้านใหม่นะครับ
ได้ได้แต่
บ้านใน map
หัว
เคลิบูดใน WarZ เซิร์ฟแท้ทุกคนถ้าจำได้นะเวทโอ๊กนะฮะเมืองเวทโอ๊กไปทุกคนก็จะไปขอเปิดกล่องหาตัวนะเพราะว่าผมไม่มีหัวตัวดีๆเลยทุกคนนี้ซื้อไข่หัวตัวโปรโมชั่นเก่าก็มันเป็นเก้าสี่เก้าห้าซึ่งผมกะว่าจะแบบถ้ามีเก้าหกมาเออก็
ขึ้น
ก็จะดีหน่อยอ่ะหัวเก้าห้าเออไม่ใช่หัวเก้าหกหัวเก้าห้าตัวเก้าหกมาทุกคนอะไรอย่างงี้
ขึ้นไปขึ้นไป
ขอเปิดแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงอ่ะ
ตอนนี้มีเงินก่อน
ขอเทสใหม่หน่อย
เห็นไหม พูดแล้วก็มาเลยอันนี้เก้าห้าเท่ากันปะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อเท่ากันจะไม่เก้าหก เก้าหกคือตัวพวกนี้ใช่ปะเก้าหกเออใช่ไหมใช่ไหมคุยใครเนี่ย
เฮ้ยมึงก็ขึ้นไปก่อนดิ
ครับพี่แสนขายสี่
ต้องเป็นสีเหลืองนะต้องเป็นสีเหลือง
สี่เซนห้าสิบครับ
สีเหลืองจะหัวสดๆนะครับทุกคนจัดไปนะครับปึ๊บ
พิชาได้โปรด
ออกไหมออกไหมสิบกล่องก็เปิดโชว์คนดูด้วยแหละนะครับว่า จริงๆคือเออหาอย่างหนึ่งเออผมจะมาหากระเป๋าเพราะว่าผมไม่มีกระเป๋านะครับกระเป๋ามีน้อยกระเป๋าโลเพมีน้อยที่ใส่อยู่ก็เป็นกระเป๋าใบนี้ทุกคนเป๋าไหนวะ
ไอ้เหี้ยก่อนนี่หนึ่งหนึ่งกับกูมา
ที่ใส่อยู่
เล่นปะ
เป็น จำไม่ได้แต่คือที่ใส่อยู่ก็เป็นกระเป๋าบวกความสามารถของหมดละเพราะว่าผมไม่มีกระเป๋ากันทุกคนอันนี้กล่องปืนมันไม่ค่อยมีค่ากระเป๋ากล่องของปืนอะถ้าไม่ได้ลูกซองอะทุกคนนะครับ
มึงเล่นปะ หนึ่งกับกูปะ
ซึ่งเดี๋ยว เก็บของก่อน
เล่นปะมึงอะ
ลูกซองผมมีเยอะอยู่ก็ใช้ซองเหลืองนะทุกคนเป็นของโปรโมชั่นนะครับมาเก็บก่อนในกระเป๋าได้มาหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมใส่กระเป๋าให้ดูผมใส่กระเป๋าไหนอยู่นะทุกคน
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บเนี่ยชื่อ เอช วัน เนี่ย อันแบรนด์เนี่ยทุกคนกระเป๋าเนี้ย เห็นไหมบวกถึงหกเยอะอยู่แต่ผมว่า เราใส่อันนี้ดีกว่าเพราะว่าเรามีเซตไฮไลท์เราอยู่ก็คือ เนี่ยทุกคนเซตเนี้ยซอง แสน
อายุโตมึงจะเข้าตอนไหนกัน
พูดผิดแต่ผมไม่กล้าเล่นเพราะว่ามัน
เข้าอะไร
มันลุมแตกเอาไปเก็บไปหนึ่งดีกว่าเพราะแล้วคือเอออาจจะไม่ได้หรอกแต่อาจจะเล่นแสนทั้งคลิปคือเซตแสนเหลืองทุกคนเซตแสน
พี่
โอ้โหพี่ชายนี่ไวจัด
ชาลอนทั้งคลิปในคลิปนี้ บอกเลยว่าแสนเหลืองนัวแม่งทั้งคลิปคลิปเนี้ยกูบอกเลยนะครับ
เอ้พวกมึงอยู่ในตี้เดี๋ยวมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรไม่ให้เข้าดิ
มีแสนขายสี่เซนห้าสิบครับพี่
มีแสนขายสี่แสนห้าสิบรวยเกิน
แสนเก้าห้าเก้าห้าสี่เซนห้าสิบครับพี่
มาทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการออกมาล่อตีคือออกมาล่อตีนะผมผมจะไม่โกงทุกคนอันนี้โกงแค่ตอนเปิดเพราะขี้เกียจวิ่งนะครับขอเช็คของเลย
แค่เหลือ
<laughs> โคตรไอ้เหี้ยเลยสัตว์มาเช็คของของเขานะครับ
แค่ทองกับหัว
เดี๋ยวเอามาขาย
ไม่มีใครเก็บของเลยเก็บกะยัดอันเดียว
สี่สิบห้าได้ไหมสี่สิบห้าปิดเลย
ยิงเสร็จยัดเลยดิอย่างเงี้ยส่วน
ห้าสิบ
โอ้ตั้งเงินกูเปล่า
เงี้ย
กูจะเช่าดาว
มาทุกคนขออนุญาตปลดล็อกหนแล้วแล้วก็ยิง
เนี่ยหกพันอ่ะ
ยิงล่อมาตัวซองจริงอูด้วยนะครับคือน่าจะมีคนรู้ว่าเป็นแอดมินแต่ก็ไม่เป็นไรครับกะให้รู้
เอาเงินปะ
แต่คนจะคิดเป็นพี่ตังเพราะพี่ตังก็เพิ่งทำคลิปพี่ตังเขากลับมาทำคลิปมานะเออทำคลิปในช่องชื่อว่าไออ้วนซีนะครับ แม่งล็อกเป้าว่ะทุกคนไม่อยากทำเลยอ่ะมันล็อกเป้าอ่ะทุกคน โอ้แล้วกลัวแม็กมาผิดวะ ว้าย เผื่อกระโดดปิดล็อกขนก่อนเก็บไม่ทันไอ้เหี้ยผมซื้อแม็กก่อนคุยเอ้ย แม็กก็ไม่ได้ซื้ออะไรก็ไม่ซื้อแต่มันล็อกเป้าอ่ะทุกคนถ้างั้นผมเล่นลูกซองผม ผมจะพยายามไปคลิกขวาแต่มันต้องคลิกสถานการณ์ที่แบบว่าปกติให้มันปกตินะทุกคนเพราะว่าถ้าปกติผมก็ต้องคลิกขวาไง แม็กโลเพ เอ๊ะ มันใช้แม็กอะไรอ่ะ เอ๊ะ อ๋อทุกคนกลัวผิดแม็กมันใช้แม็กธรรมดาถูกแล้วทุกคนแต่กลัวแม็กธรรมดามาเออบักแง่วฮะนี่เฮ้ยกูใช้แม็กนี้ทุกคน <laughs> เฮียโคตรเฮียเลยนะครับเดี๋ยวไปเก็บแม็กกันนะครับ ปึ๊บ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 โหไอ้เหี้ยใครจะคิดอ่ะ หยิบผิดแม็กก็ว่าแล้วมันใช้แม็กธรรมดาดูจากชื่อแม็กก่อนจัดมาแล้วทุกคนส่วนสไนก็พกมายิงล่อมันสักสิบกับแม็กพอนะครับทุกคน ส่วนซองเหลืองเราถือไม่จำกัดไงทุกคนมันสบายนะครับ
ไอ้กูดิพงอ่ะ
มา กูมาแล้วไงทุกคนเดี๋ยวค่อยไปโนโซนตึกทีหลังขอเอาโซนนี้ก่อนนะครับโซนนี้ก่อนว่าเดี๋ยวว่ากันโซนตึกเดี๋ยวว่ากันนี่ ใช้จ่ายอุลุยอุไลอุลุยอุลุย สุรุ่ยสุร่ายครับอูฟูครับเงินนะฮะเงินบินไม่ใช่เงินกูนะครับ
ไอ้สาวอยู่ปะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ย
มา ดอลลาร์ด้วยบอกเลยว่าชอบชอบชอบ มาครับทุกคน ยิงล่อครับ พยายามยิงรอดฮะ ซองจิงอู ตัวห้าพัน เล่นกับไฮรูเลยเป็นแอดมินอะนะครับ
ฮะ
เขาแคนไหมพี่เขาแคนไหม
เฮ้ยชวนแข่งอย่างนี้เลยเหรอ ชวนเขาแข่งกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ซื้อรหัสมาเหรอ ใช่
ซองเหลืองเต็มเลยอ่ะถ้าออกมารวมยังก็ตายบอกว่า
ไม่อยากเข้ามั่ว
อันนี้ผมไม่เปิดโปรวองนะทุกคน
ไหนวะ เดี๋ยวเวลาเจอคนเลื้อนแม่งเยอะ
ชิล็อกไปทั่วเลยสัตว์มันหาคนยิงไม่เจอหาคนยิงไม่เจอหาอยู่หาอยู่ ไกลจัดไอ้เหี้ยแล้วแล้วแม่นหวยแล้วประเด็นอะ นี่มันรู้มันรู้ เฮ้ยมันเปลี่ยนล็อกเป้าเองด้วยไอ้เหี้ย คือผมไม่ได้ขยับเมาส์ด้วยมันเปลี่ยนเองด้วยเว้ย
มี มีมีอ่ามีมี มีแสนขายสี่แสนห้าสิบครับ
โอ้โห ยองยองหลบจะไม่ทัน เคียบแตกนะใช่ไหมเคียบแตก เห็นกูยังวะผมไม่เห็นหรอกตัวผมเนียนมากเลยเว้ยสีแดงดำดำเยอะก็จริงแต่คือตู้สีแดงบังนะครับ
เพื่อนเรามาแล้วเนี่ย
มีกี่เซต
หนึ่งหนึ่งเอาละ
ยงขึ้นมายังวะแต่ขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงอยู่ดีนะครับ
เพื่อนเรามา
เฮ้ยพี่
แลกมาแลกมา
พี่พี่พี่
อ๋อ
ไอตัวเอาไอตัวเหาะไอตัวเหาะ
เอาสี่
ดีครับ
สี่เซตแผ่นแม็กไปเอาเลยสี่เซตแผ่นแม็ก
อะไร
สี่เซตแผ่นแม็กมีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อยายสปีดอะทุกคน
ใจร้ายอะไร
ใครแม็กซื้อขายอะไรดีวะ ดีเลยมึงแตกไป
ทางกูเดี๋ยวเศษนัดนึงอ่ะ
เราเซ็ตแสนล่อคนนี้ไม่รู้แต่คนนี้มันไม่มีปากมีเสียงหรอกหรือถ้ามันมีแคนก็เรียกมาตบเพราะว่าเราตั้งใจจะบู๊แบบว่าเนี่ย
เราไปเล่นเลย
ตอนนี้เซิร์ฟคือยี่สิบคนอะเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนรวมๆไม่รวมผมก็ยี่สิบคนยี่สิบหนึ่งไม่ถือว่าลุมลุมกูเลยออกมาล่ากูทีนะขออยากแตกว่ะนะออกมาที นี่ไงห้าวจัดนะครับ
หมดทั้งเลยแล้วก็ผมรับสี่สิบห้า
โอเคครับ
ไอ้ที่มันก็ชนก็แคนไปทั่วเลยสัตว์ ดึงเข้าสังกัดเนี่ยไอ้หนุ่ม
ไปเข้าที่หลังได้
เปิดกล่องว่าไอ้ดา
ไม่ได้พา
ไอ้เหี้ยพี่รับมาจะร้อยกล่องนะ
เฮ้ย ร่ำรวยเกินจะร้อยกล่องมันจะเปิดหาเซตเหลืองใช่ไหมเซตที่ผมบอกอะ เซตสีฟ้าเซตนั่นอะ เกล็ดเหลืองอะ ซองเหลืองซองเหลือง ซองเกล็ดเหลืองมันถึงเกล็ดเหลืองไม่ใช่สีเหลืองซองเหลืองคือซองโปรโมชั่นผม เจ็บ บาละ
ชื่ออะไรชื่อ
มี มีแสนสองเซตขายครับมีแสนสองเซตขาย
หุยหุยลบลบ
มีแสนสองเซตขายครับ
เมื่อกี้ผมพี่ตังเลย
เออเออใครขายกล่องเหลืองครับเออที่ โอเค
โอเคครับเข้าแล้วครับ
ใช่ครับผม
ตัวละครในพี่ตังเล่นทำคลิปยังไงทุกคนมันไม่รู้เป็นผมเว้ยซึ่งพี่ตังอาจจะนิ่มๆไปหน่อยแต่ผมไม่นิ่มไงอืม นี่แหละไม่ล็อกหัวนะเพราะพี่ตังในคลิปล็อกหัวเราเขายังแตกบ่อยๆเลยซึ่งบอกเลยผมนี่ไม่ล็อกหัวนะปกตินะ ไอ้ล็อกแล้วเมื่อกี้ขวา อันนี้คมมันนี่ไม่ล็อกนะ เม็ดนึงตายละ คนมาเต็มเลยเหี้ยมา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 อยากโดนลุมอะ บาละโอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้ยลัด มาลุมไรเหี้ย พวกกันแน่เลย พร้อมใจยัดกูอย่างเงี้ย
ยืนทำไมอ่ะไปนู่น
โอ้ยน้ำมืดน้ำมืดตาบัว ตัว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  โอ้โหไอ้เหี้ยบ้ามู่ หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเป็นคนพูดเองว่าโดนลุมยี่สิบหนึ่ง โอ้ แล้วทำไมต้องลุมกูคนเดียววะไม่เข้าใจหรือเห็นว่าเป็นพี่ตังวะไม่เข้าใจว่ะว่าดาวเหลืองไม่ใช่ดาวแดงเหรอ ผมไม่เข้าใจทำไมทำไม ขอคืนแล้วกันมันคิดว่าเป็นพี่ตังเหรอ
ปืนนะ
อ๋อขอปืนนึกว่าขอคืน
ตั้งนานนะร้าน
พี่เบสมาพี่เบสมาพี่
เร็วขอเซ็ตหน้าเซ็ตหน้า
รู้อยู่ล็อกหัวไปดีกว่าเมื่อกี้ผมทักสี่ไงแบบอยากเล่นปกติพยายามไม่ล็อกหัวจริงถ้าล็อกหัวเช่นตายไปนานแล้วเพราะว่าเห็นไหมมันมีระยะที่แบบว่าห่างๆล็อกได้ผมไม่ล็อกนะครับผมแบบอยากปกติไง โถพวกมึงนี่บอกเลยว่าวันนี้กูมาแบบใจดีนะเป็นพี่ตังนี่มึงตังล็อกหัวแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บ
ยูโตยูโตตีมันมีข้างหัวตียูโต
เซ็ตหน้าให้แน่นอน
ยูโตใครหัวตียูโต
โลหาดินไม่เจอ
แรกเลยดิพี่
มันหาตีบรรลุเซิร์กู
พี่เข้าไปเปิด
กูถามว่าแค่นี้ยังไม่พอใจพวกมึงอีกเหรอยังไม่สาแก่ใจอยากพวกมึงใช่ไหม
ผมหลุดพี่
ใส่กูขนาดเนี้ยไอ้เหี้ย มันจะรู้กูคนเดียวเลยทุกคนถ้าผมอยู่เซิร์ฟนี้ได้ไม่ได้ละมาเซิร์ฟตึกดีกว่าเซิร์ฟนี้แม่งเล่นยากนะครับ
เราจะเอาพี่ไป
ไหน
เดี๋ยวกูวิ่งออกตึกบางนี้ว่ะวิ่งออก
รับรับรับคุณน้องแพนครับรับคุณน้องแพน
แรกอะไรพี่
แลกปืนใหม่พี่ปืนแต่ใหม่
รับคุณน้องแพนครับ
จะแสนในนั่นน่ะแสนดำอ่ะเอาปะ อุ้ย เกือบตายแล้วขอโทษ ถ้าตายแม่งด่ากูอีกกู
รับคุณน้องแพนครับเอาคุณพี่แมวเข้าแทนผมเลย
มาละออกมาละ มา
ครับพี่เล่นครับ
มัวใส่กูดีป่ะออกมาละ วิ่งออกปกติรอบนี้วิ่งออกปกติด้วย
รับคุณน้องแพนครับ
ชุบชุบชุบ ขึ้นไม่ได้ เหี้ยเออจะ ขึ้นตรงไหนวะ เอออ๋อขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ขึ้นแบบบลูทูธเข้าได้ไหม
แสนหลังพี่อะ
เอาแล้วไปบอกทำไมไม่อยากได้ของเหรอ ก็เขาน่ารักไง
ก็เขาน่ารักไง มาดิกูยีรอดอะอะเอาดิ วันนี้นะครับ สายแสนที่ผมกล้าเล่นเพราะว่าแสนนี้มันไทยโปรไงทุกคน เล่นแต่ละกันนะครับสายโปรเพราะโปรนี้แทบไม่เล่นแสนเลยเพราะว่ามีแต่เกียนเขานะครับ
ก็บอกให้คนอื่นรู้ไง
แตกไปดิเหี้ย
เป็นชาวบ้านไง
กูดูด
แตกเป็นไงล่ะเวรกรรมตามทันแตกเลยเก้าห้าแตกเก้าห้าไม่แตกเฮ้ย
กูใส่เลยกับห้า
มารอกินดีแสนไม่แตกแสนแสนฟ้าน่ะมึงไม่เอา
ทำไมอ่ะ อะไรวะ
อะไรวะวะมันร้องอะไรวะเลยว่ะนะครับ บอกแล้วอย่าให้กูต้องแบบเป็นร่างทองนะเหมือนที่ตังนะกูอยากเล่นปกติใช่ไหมเอออย่าลองเราอะ สงสารมันว่ะก็เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ของคืนก็ให้พี่ตังชดให้แล้วกันนะครับไอหัวเนี่ยไอหัวเนี่ย
ขายเซตละสิบบาทครับ
ดู ผมไปเก็บดีกว่าถ้าใครดูคลิปถ้าไอคนที่แตกมาเก็บดูคลิปอยู่อะไปขอพี่ตังบอกชดขอขอชดของคืนได้นะเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนอะผมขอไปเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้มันชดชดคืนได้นะของของมันนะครับโอเคป่ะ บอกพี่ตังแล้วกันผมผมสงสารสงสารหัวเก้าห้าหัวทองด้วยกว่าจะเปิดได้กูเข้าใจเพราะกูเปิดกูยังเปิดไม่ได้เลยไอ้เหี้ย ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็ถ้ามันดูคลิปผมนะแต่ถ้าไม่ดูคลิปก็อดไปถือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี กูเพราะว่าเป็นของกำลังจาก เอฟ ซี ช่องผมไงโดนกูตบโดนกูเกรียนไปเมื่อกี้ผมใช้ล็อกหัวแต่ถ้าผมถ้าผมตบแตกไปไม่ล็อกหัวเมื่อกี้ผมล็อกหัวไงมุมมองไกลผมไม่คืนนะหรือว่าระยะใกล้แล้วมันรุมผมสี่ห้าตัวผมล็อกหัวผมก็ไม่คืนเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นมุมที่ต้องล็อกหัวถ้าไม่ล็อกก็ยิงไม่โดนไงเข้าใจปะนะครับแต่อย่างเมื่อกี้มันมีเวลาให้ผมยิงมาได้แต่ผมไม่ยิงต้องล็อก แต่จริงๆมันต้องคลิกขวามันถ้ามันมีคลิกขวายิงอย่างเงี้ยใครจะยิงไม่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยใครจะยิงผมก็ถามจริงเออแต่ก็ถือว่าสงสารไปนะเพราะว่ามันมีหัวทองอยู่สงสารสงสาร ชุดแค่ชีวิตเมื่อกี้พอแล้วกันนะครับ
แต่วันนี้
ได้โอนเลยพี่
พึบพึบพึบ เล่นกูวะไม่เล่นไปตึกอะนะไม่เล่นผมไปตึกอะนะครับ แต่ว่ามีบ้านนี้มาก็ดีขึ้นเยอะดีกว่ามีบ้านเฮี้ยน่ะไอ้บ้านเฮี้ยเล่นไม่ดีเลย
พี่ธนาคาร
วอลเล็ตวอลเล็ต
ฮะวอ
ใช่
มาปะ
พี่วอดิพี่ธนาคาร
ไม่มีอ่ะ
เอ้าแล้วไอ้เหี้ยโจ๊กมันดิสหนีไปทำไมอ่ะ
ผมผมไม่ผมไม่มีอ่ะธนาคารไม่มี
งั้นงั้นลอง
มาปะเนี่ยไม่เอาไปโซนตึกนะทุกคน
มีแสนขาย
นี่อุตส่าห์แบบ อยากเล่นแบบว่าห้าวๆเลยนะ
มีครับมีครับ
มีแสนขายสิบบาทนะหัวตัวกระเป๋าเอง
ถ้าผมถ้าผมพิมพ์ไปใช่ไหมพี่หรือให้บอก
ส่งส่งมาส่งพี่มาพี่มาเลย
กี่เซตพี่กี่เซต
เซตหนึ่งเซตหนึ่ง
ไม่มา เฮ้ยวิ่งเข้า safe รอดีกว่าคนแล้วก็ไปเซิร์ฟเซิร์ฟโซนโซนตึกนะถ้าไม่มานะ
หาแลกของหาแลกของ
กูปุย
ส่งมาแล้วพี่
ไปแล้วจ้านะครับทุกคนไปปิดท้ายโซนตึกกันดีกว่านะครับแหมพวกนี้นี่ ชวนออกมาไม่มากันนะครับ
มีแสนขายนะสิบบาท
ก็เหงาๆไปแล้วมึงเวน มาทุกคนไปปิดท้ายดีกว่านะถ้าเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแหละเพราะว่านี่โอ้โหทำอะไรกันอะน้อง น้องทำอะไรกัน เยอะเกินเสียงเป็นไรก่อนนะปัญญาอ่อนยูยูคนดูบอกยูเลิกปัญญาอ่อนได้ไหมทำเสียงอะไรเงี้ย อายุไม่ใช่น้อยแล้วยี่สิบห้าขวบละเออเฮีย ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่สมองเขายังเป็นเด็กชื่อเขาคือ YewYN ทุกคนมาเว้ย เจอหน่อยเจอหน่อย เจอหน่อย ว่าโซนเดนได้นัวแล้วกูวิ่งขึ้นแบบปกติชนไม่ไม่เกรียนไม่โกง เพื่อสังคมเกมที่ดีแล้วกูวิ่งขึ้นไปละ ขึ้นบวก
เก็บเทียอย่างไม่อย่าโลภมาก
กูได้หัวเขาให้
ถ้าโลภมากเดี๋ยวมันจะไม่ได้เฮียเลย เอาเทียอย่างพอ
ไอ้ไอ้ไอ้
ดูรูปรูปรูปเป็นพี่ตัง รูปเป็นพี่ตังอะแต่ไม่ละตัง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 อะ โอ๊ย หลังยิงไอ้เหี้ย
ได้หัวเก้าห้า
ไอ้ไอ้กูได้ตัวเก้าห้า
ได้หัวเก้าห้าเพื่อน
หัวเก้าสี่หัวกูเก้าสี่กูตบหัวกูเก้าสี่น้องอย่าเออน้องหัวกูเก้าสี่น้องไอ้แค่นี้หลอน โอ้โหเมื่อกี้ผมไม่โดนข้างหน้ายิงโดนข้างหลังยิงนะครับ กูไม่ได้โดนข้างหน้ายิงนะโดนข้างหลังยิงไอ้เหี้ยคุยถอก ไอ้ข้างหลังยิงไม่ไม่ข้างหน้าไม่แดกกูหรอกมันแค่กูคำนวณหมดแล้วเราส่วนหัวมันนะครับ หัวกูเก้าสี่เออบอกเก้าห้าแหม พูดให้กูเสียให้กูเสียทรงเด้อ
เป็นเสียงเรียกของลิง
กูเอาเพลงช้างไม่ได้เหรอกูจะได้แบบจุดๆหน่อยเหี้ย
เฮ้ยเพลงช้าง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
มึงอยากมึงอยากตกใจมากกว่านี้เมื่อไหร่สัตว์ สนุกมาแหละไอ้เหี้ยดูมันเปิดเพลงดิ ไอ้เหี้ยจ้ามาทัดติจ้าปะเนี่ยเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกอะไรของมันวะน่ะไอ้ดู
น้อยกินนาน
เจี๊ยกน้อยเจี๊ยกดาน
ไม่ต้องโลภมาก
มาต่อแล้วไอ้เหี้ย ตัวขอดีพี่ตังรู้ว่าพี่ตังหมดแต่ก็ต้องเล่นนะครับเพราะว่าให้มันเข้ากับการรีวิวคลิปนี้หน่อยนะครับ
เฮ้ยหลีกทางหลีกทางขอโทษ
ๆหลีกทางหลีกทาง ไก่จะเก็บของ
เจี๊ยบจัดเลยอ่ะ
อย่าถ้ามุมมองขี้ขวาดิอันนี้รอบนี้ผมไปซดนะเพราะว่าไม่ซดละเพราะคนมันเยอะแต่ที่บอกว่ามุมมองที่กูต้องคลิกกูต้องคลิกขวาเออไม่อยากล็อกหรอกคือแบบมันต้องทำมาเพื่อการอยู่รอดนะครับ
โดนกูโดนนี่ชุบกูจะตายกูไก่
ควรนึงอ่ะ
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก <laughs> กูก็ไอ้เหี้ยติดหูอ่ะเพลงมันติดหูอ่ะเพลงนี้มีคุณภาพอ่ะ ติดมาวะ เข้าอ่ะมาดิโอ้ย พูดได้วะอ๋อตีสายฟรีดิ
กูเป็นแค่ไก่ตาดำๆไอ้เหี้ยอย่าทำร้ายกูเลย โอ้ยเหี้ยกูตายเหี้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 ย
กูไม่อยากตายกูได้กระบองมากูยังไม่อยากตาย
เฮ้ยไหนวะซองกินอูเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแก่มึงโดนหมัดต่อยตาย
เก็บทั้งหมดไหนที่ของกากกูก็เก็บ
แตก
โอ้ยชอบจริงแล้วดูคนยิงกันเนี่ย
ดูดูคนยิงกันฮะแปลกๆกูคนนั้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั้นเขาเรียกว่าดูดของเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ร้องตกกูไรอ่ะ
ดูดที่ของหายหมดเลยอ่ะ
ไอพีเอสซียิงฟ้าครับคนดู
เนี่ยมาลุมกูก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
กูได้ครบกูได้ปืนกูได้ปืน
ผมว่าผมว่าผมว่ายิงอยู่กับตี้ผมดีกว่าปะ กูไม่อยู่กับตี้กูแตกรัวเลยไอ้เหี้ย
ดีใจนะ
ทำเป็นคนค้างบ่อยจังวะ
ดีใจด้วยเพื่อน
ไม่รู้ว่าหนึ่งคนในนั้นก็คือ
ดีใจด้วยเพื่อน
ทุกคนเล่นให้หมดวันนี้ท้ายโปรครับเล่นให้หมดไม่รู้โปรหมดวันไหนนะไม่ไม่เกินผมว่าไม่เกินสามวันสี่วันอะนะครับพอแล้วขอขอปิดท้ายแล้วครับ ถือว่าเป็นการรีวิวตัวซองยิงอีกรอบนึงนะครับย้ำๆกูเตรียมมาเยอะกูใช้หมดเลยเฮีย
เมียบีชนะอีกแล้ว
กูแตกรัวเลยเดี๋ยวผมเหลือไปหนึ่งโชว์คนดูดีกว่ามั้งก็แต่หนึ่งหนึ่งไม่เอาอะ มันผมพยายามเล่นผมว่าผมเล่นแบบไม่ไม่ควบคุมดีกว่ามาล็อกก็คือล็อกไอสัตว์มาขี้ขวาขี้ขวามา พอกูใจดีเกินไปแม่งก็โดนลุมแตกอ่ะคือเล่นแบบเล่นแบบไม่คลิกขวาเลยไงมันก็ล็อกมันก็ไม่ล็อกไงมันก็สู้ไม่ได้นะครับมันต้องล็อกว่ะ ไม่ใช่ล็อกไม่อยากล็อกหรอกแต่คือ มุมมองนี้มันต้องเล่นครับมุมมองขวามันต้องคลิกขวาไอ้เหี้ยมันไปคลิกไม่โดนหรอก เรียไม่ใช่ใกล้ไง
เจียเตียแคนดูของอ่ะ
ไปละไปละ
บ๊อบบี้
อะไร
ออกไปรับดิ
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูตายกูตาย
มาดิกูล็อกหมดอ่ะเราไม่ชดด้วยชดแค่คนเมื่อกี้คนเดียวพอคนแรกเซิร์ฟคนแรกสนน้ำ
เจียเจียเจีย
ดูดิเขาแค้นอะไรกูไอ้
เราร้องพร้อมกันเลยเฮีย
เชื้อแม่งหมดแล้วเฮีย
อะกูแค่ออกไปเองยิงแค้น
แม่งเปิดไม่กี่วันติดเชื้อกันหมดแล้วอ่ะ
มึงรับตี้กูเลยมึงรับตี้เลยมึงรับตี้กู รับตี้กูเอายิงเพื่อนกูอีกไอ้เหี้ย
มาดิหนึ่งหนึ่งกูดิสัตว์มา
โอ้ยเขาบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ววิ่งดิ
เฮ้ย
บวกกันตรงไหนวะ
ว่าใคร
กระสุนหมดไม่ได้กระสุนมาไม่ได้กระสุนหมดไม่ได้กระสุนมาไอ้เฮีย
เล่นไม่ได้
ข่วยไม่ได้กระสุนมาแล้วแล้วโอ้โหรัดปั๊มยาอีก โอ้โห ก็ตัวผิดกูดิดว่ะแล้วเป่าดีกูด้วยไอ้เฉย โอ้เจี๊ยก เออคนเคงไว้เอาเพลงคิด เออสนุกเขาแหละไอ้เหี้ย เว้ยคนดู กูหยิดว่ะ
เสียงเกมกูไม่มีเลยเนี่ย
แม่งไม่ชินอ่ะสองลองสี่อะอะไรเนี่ยเฮ้ยจริงจังอยู่ไอ้สัตว์โอ้โห แม่งมันปกติมันใช้แม็ก roleplay ผมก็หยิบสีแดงแรงไงไอ้เช่นนี้แม่งไม่ใช่ roleplay กูก็ไม่ชินเลยคะนะไอ้สัตว์เป็นเรื่องเป็นราวเลยคะนะมึงพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเอาสุขุนไปไหนต่อเนี่ย ไอ้ปั่นจัดเซิร์ฟนี้แล้วกูก็เออจัดเลยคุยขอคืนได้ไหมแบบตอนนี้ป่ะ กูเล่นแบบปกติละคือมันมึงมองก็ต้องคลิกต้องคลิกอะกูไม่สนใจละ กูไม่ปาดีละไอ้เหี้ย ระเบิดก็แตกอยู่ดีอะอ้าว อ่ะสามสองหกอ่ะอะไรเฮ้ยจริงจังอะไรมึงเนี่ย สามหกสี่แปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบสามสิบ สามสิบเออไม่จบอีกเหรอเพลง
มึงใส่กูเป็นกระสอบทรายเลย
อู้ได้ปืนแสนใหม่
สี่สองเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
สวยสวยเพื่อนสวยสวยสวย
คนยิ่งแตกบ่อยๆอยู่ ไอชีวิตแตกไม่พักเลยสงครามแสนวะทุกคนแสนทั้งเซิร์ฟป่ะ
มามา
เรามัน
ได้เดือดป่ะเฮีย
ของเล่นไว้ช่วง
กูจะหมดครั้งละมาเลยให้หมดล้างโปร
ขายมันไล่เฮีย
จริงๆคลิปนี้กะว่าแตกแค่สามสี่เซตนะแต่คือแบบ สี่สองเอออะไรเนี่ยจะจะกะว่าแบบเล่นแค่สองเซตแม่งไม่ไหววะทุกคนคงมา
แตกอีกแล้ว
กูได้
นัวเกินอ่ะแล้วกูอยากเล่นด้วยไง
กูได้หนึ่งเก้าสี่ครบเซตเลยไปแล้ว
ไอ้ที่นี่ขิงเควกนะของฟรีนะตบแม่งเลยไอ้สัตว์ เปิดก็ยิงแม่งเลย
ได้หัวตัวเก้าห้าอีกแล้วกู
ตัวเก้าห้าหัวเก้าสี่อย่าเอ๋อน้องอย่าเอ๋อน้องหัวเก้าสี่
สวยๆหน่อๆเลย
สัตว์นี่
เจี๊ยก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 ของไอไอเรียก
ฉุนอยู่เจอเจ๊เจ๊เจ๊สามหนึ่งสามเข้าไปกูฉุนเลยสัตว์
นิ่งตา
หยอกหยอกครับทุกคน มามามา
ครับพี่ชายพี่ไอเข้าแคนไหมพี่ไอ มามาพี่ชาย
อะ ดึงเข้าแทงอีกแล้วไอ้ที่นี่มึงตามมาดึงแคนคนนี้เหรอมาทุกคนรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับทุกคนสุดท้ายแล้วท้ายสุดจริงละ
รอเป็นเป็น มา พี่ มามา
กูเจ๊กเจ๊กละ
มาพี่ไอ
เฮียไม่ไหวละกูเจ๊กเจ๊กละ
ชื่อมาชื่อมา
ตาน้อยตาน้อย
ครับ บูดี้เขาแคนไหมบูดี้
ฮะ
ไปละ
เขาแคนไหมเขาแคนไหม
แค่อะไรวะ
แคนแคนตัวตึงอ่ะเอาง่ายอ่ะ
เอาดิเอาดิ
มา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 เอาชื่อมาไอไอ้ยายไม่ต้องการอะไร
มา แม่งไปเมื่อกี้ไปไปหยุดไปหยุดไปหยุดยิงไปหยุดเก็บของแล้วหิวของไม่รู้หิวทำไมอย่างที่บอกแหละ
หยอกไอ้หยอก เราแค่นั้น
เฮียเล่นมันได้บรรยากาศอะกูแบบกูอยากได้ของเขาคืนหน่อย
เดี๋ยวเชิญไปเชิญไปรับด้วยนะ
ที่เฮีย
พี่โบดี้รีบไปรับดิรีบไปรับดิ
ใช่ปะไม่มี
เออผมไม่ใช่ก่อน
บีมเกอร์ต้องมีคนดิ มากันแหละแต่ที่กูมันก็มันก็มีคนตึงๆที่ไม่ที่ที่ไม่ค่อยแตกอยู่นะ
รีบไปรับที่อะไรวะจังหวะนี้มันต้องเก็บของก่อนเว้ย
พ่อมึง หลบหลบเลย
กูได้ตัวเก้าให้อีกแล้วไอ้เหี้ยได้ตัวบ่อยจังวะ
เออดีใจด้วยว่ะ
อุ้ยไม่แตกละ
สวย
โอ้ยจะลองให้ช่วยเพื่อนกูหน่อย มีชื่อไต่งวงเรียกว่างามีหูอะไรเนี่ยเอ้ยแม่งเพลงพาเสียสมาธิหมดแล้วน่ะ ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างโอเค
เออ
ร้องกับมึงก็ได้ ไอ้เหี้ย
โอ้กูจะตายเหี้ย
ไอ้บูดี้รีบไปรับมาดิ
เรียกว่างามี
ทำไมพี่เพื่อน
เพลงโคตรเข้าถึง signature
หูมีตาละหางยาว
ได้เลยได้เลย
ตีขึ้นไปได้ไงวะ ขึ้นไปหาที่กูได้ปะ
ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยอ่ะไว้ยิงฟรี
ช้างช้างปติดหูไปหมดเลยเปิดเพลงเหี้ยติดหูก็หมด
เฮ้ยพี่กูเข้ากูเข้าด้วยกูเข้าด้วย
อันนี้ตาท้ายทุกคน เออไอไอเหี้ยหมื่นสีนี่มึงก็ดูเหงาดีเนาะ
ทาง
อ้าวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ยาว
ช้างมันแล้วก็ตัวใหม่เบาแล้ววิ่งตัวเปล่ามาเก็บของกันนะ เรียกว่าง่วง มีเขียวแต่ง่วงเรียกว่าฮะมีหูมีตา
ไปแล้วนะ
หาง
จะคุยกับตัวเองแล้วมาแล้ว
ช้างช้างสนุกมึงแหละ เฮ้ยเฮ้ยมาเลยจังอะ
Thank you I love you so much
ไปดิมึงบวกกันในเซิร์ฟพังเลยเอา
เฮ้ยกูเข้ากูเข้าด้วยกูเข้าด้วย
ไอ้นะมาดิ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 
เข้าด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง ขอขึ้นไปข้างบนกัน
มาไงวะไอ้เหี้ยเพื่อนกูเมื่อกี้เป็นเบอร์โอ้เพื่อนกูหายหมดแล้วเพื่อนกูหายหมดตึกเร็วมาก สองผมไม่แตก โอ้ยเหี้ยนู่นจะหนึ่งหนึ่งโอ้สามหนึ่งทุกคนไปอ่ะเหี้ยขอปิดท้ายขอขอไปเฉดหนึ่งปิดท้ายได้ไหมวะขอขอได้ไหมวะเหี้ยกูไม่ได้เล่นเลยไอสัตว์ โอ้ อะไรตี้กูมัน พ่อมึงพันแผลยิ่งกว่าหุ้นไอ้พันพันพันผวนยิ่งกว่าหุ้นอีกไอ้เหี้ยหุ้นมันขึ้นมันลงกราฟหุ้นอ่ะดิ่งขึ้นดิ่งลงไอ้เหี้ยตี้กูเมื่อกี้บนตึกสามสี่คนหนาเตอร์เซตใหม่ด้วยไอ้สัตว์กูก็เออใจกูมายืนแอคแป๊บหนึ่งฟังเพลงช้างช้างไอ้สัตว์ช้างเล่นกูเรื่องไงหันหลังมาเบ้อเบ้อเบ้อไอ้สัตว์สองโต ลงมาเมื่อกี้ก็คิดว่าตามมาได้ตัวเดียวไอ้สัตว์แจ้งข่าวเร็วเหลือเกินไอ้เหี้ย แม่งเรื่องชาวบ้านคือการของเราวะเนี่ยแป๊บเดียวสามตัว แม่งไม่มีคลิปนี้แทบไม่มีจังหวะได้วัดเป๊ะๆปังๆเลยมีแต่จังหวะตอนที่เล่น safe zone นู้นอะที่กูไม่ไม่อยากล็อกหัวมันไหนปะที่เล่นปกติอะทุกคนเห็นปะ เออลุงงี้ล็อกๆไม่ให้ตายตายห่าไปซะไอ้สัตว์ไว้โปหน้าเจอกูกูล็อกหมดไม่สนลูกใครละไอ้เหี้ย อย่างที่บอกคือ ไม่ใช่ว่าอยากเกรียนแต่คือมองบางทีมันก็ต้องคลิกขวายิงอะเออแล้วก็ล็อกให้ไงสัตว์เหี้ย แม่ง มาปิดท้ายขอไปหนึ่งหนึ่งแล้ว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตไม่เบาจมูกจะอันเนี้ยแล้วกูก็ติดไหมกูถามจริงกูก็ลองคลิปอะตอนแรกก็เจ๊กเจ๊กเจ๊กเข้าไปละสองหนึ่งสองมาละสามสองสองสามสองหกอีก แล้วก็สามสามเก้าอีกสามสิบเอ็ดสามสิบสาม มาแต่ละเพลงติดถูกทุกเพลงเลยเฮียใครวะน่ะมึงฝากบอกมาด้วยว่า <laughs> ที่หลังอย่าทำนะแม่งยิ่งหัวร้อนอยู่อารมณ์กูจะไม่ร้อนนะดิกูอารมณ์ดีเฉยเลยกูอยากหัวร้อนเฮ้ยไอ้เฮียแม่งอารมณ์มันจะขึ้นเลยไม่แน่ถ้าแบบอารมณ์ผมร้อนอาจจะยิงเก่งขึ้นไงไอ้เหี้ยที่เปิดเพลงมากูอารมณ์อารมณ์ร้อนไม่ลงเลย <laughs> ช้าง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 เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแต่ละเพลงโอ้ซัดมาทุกคนปิดท้ายนะครับแสงเหลืองนิดหนึ่งดีกว่า ก็ล็อกก็ล็อกอะไม่สนลูกใครละฟังก์ชันมันมีให้ล็อกอะจริงๆไม่อยากล็อกหรอกแต่คือมันล็อกมาให้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับกิจกรรมเออ ยินดีเข้าสู่รับกลุ่มผู้ศรัทธาอาจารย์ตรงนั้นนิมิต กูเข้าได้เหรอ What the fuck ฮะ กูอยากเข้าหรือเปล่าออกจากกลุ่มเลย ไอ้จัดให้กูไปเชื่อมจิตปะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ผมเชื่อมจิตทุกคนอะไรเนี่ย ไม่เคยกดขอเข้าร่วมกลุ่มนะทุกคนแต่ผมแค่กดเข้าไปดูโพสต์มันมีโพสต์ที่แบบว่าเคยเห็นแบบว่าเวลาเฟซบุ๊กโฆษณาแบบว่าอะไรที่เป็นกระแสอะและไอ้พวกกลุ่มสาธารณะที่คนแชร์เยอะอะไรเงี้ยกูก็ไปส่องอ่านคอมเมนต์ฮาๆที่มันแบบปั่นๆกันไอ้เหี้ยกูเข้ากลุ่มได้ไงเนี่ยอาจารย์เราไหนเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นกลุ่มสาธารณะนะครับกูแค่เข้ามาส่องเฉยๆโพสต์ที่มันเป็นกระแสไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> หนักแล้วกูปั๊บปิดไร้สาระไอ้เหี้ย ไม่ให้กูเชื่อมจิตเฉยเลยนะครับ อืมปั๊มยาเล่นอีกกูลืมไป แม่สรุปนี้ก็คือ เซตใหญ่แตกไม่มีเลยนะมีมีมีเซตหนึ่งก็ไอ้ที่ตัวที่กูล็อกหัวแหละตัวนั้นตัวเดียวเลย ไอ้ safe zone นู้นนะที่ผมบอกว่าชดของมันนะ ที่เหลือเป็นเซตเล็กๆนะครับ จริงๆมันคือสรุปไม่มีแค่หัวเก้าห้ามันก็อยู่ได้ละตัวกากๆก็ได้เพราะว่า หัวถึกอย่างเฮี้ยน่ะใส่ตัวเซลล์ หัวเก้าห้าแต่เซลล์มันก็ไม่ใช่ของกากป่ะเซลล์อะ ใช่ไหม ดูดิ ดูนี้คือเวลานี้คนนัวจัดไม่มีใครเล่นหนึ่งหนึ่งเลยเหรอถ้ามีผมคงต้องไปนะครับดูเซลล์ดิ ดูเซลล์เก้าห้าเออเซลล์ก็ไม่ใช่ของกากเนี่ยมันคือเก้าห้าเก้าห้า แต่รู้สึกว่าผมมีตัวเก้าหกอยู่ มีไหม ไม่มี มาไหมจ้า คือสรุปของโปรโมชั่นก็ ถึกเท่าของไอ้กล่องในกล่องเหลืองนะครับเกรดเหลืองแต่หัวจะถึกกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะหัวโปรโมชั่นถึงเก้าสิบสี่ใช่ไหมโอเคนะครับโอเคไม่มีใครมาหรอกทุกคนยังไงก็อดอดเถิดอดระบายเลยอยากจะระบายนี่คือมันหนึ่งปิดท้ายคือกูอยากระบายนะครับยังไงก็สำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมก็ประมูลวันเสาร์แชร์กลุ่มวันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้นะครับประมูลก็เริ่มสองทุ่มรีบมานะฮะมาช้าเขาปิดปิดกันไปก็ไม่รู้เด้อเพราะว่าปิดกี่โมงอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าปิดกี่โมงก็คงจะแบบว่านับเคาะนับหนึ่งนับสองนับสามปิดประมูลอย่างเงี้ยทุกคนผมคิดว่าแต่ไม่แน่หรอกอาจจะนับห้าแหละนะครับประมาณนั้นทุกคนสำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับบอสซีเซอร์ไปอ้วนซีวันนี้ก็ใส่โนไม่ทั้งคลิปเลยทุกคนไปแล้วขอบคุณครับ